ถ่าย pack shot สินค้าเพื่อนำไป die-cut ใส่ตัวหนังสือใส่ฉากต่างๆ วิธีการจัดแสงที่บ้านเองแบบง่ายๆ เราแนะนำอุปกรณ์แล้วก็วิธีการตั้งไฟให้กันแบบง่ายๆ มือใหม่ก็สามารถทำได้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจัดแสงถ่าย pack shot สินค้านะครับ ด้วยฉากสีขาวเผื่อใครกำลังมองหาวิธีการจัดไฟที่บ้านนะครับ ถ่าย pack shot สินค้าต่างๆ ด้วยฉากขาวเพื่อนำไป die-cut ต่อนำไปตกแต่งเพื่อจะลงโฆษณาตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีแล้วก็อุปกรณ์ง่ายๆในการจัดแสงเพื่อถ่าย pack shot ด้วยฉากขาวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากไฟก่อนเลยนะครับ ไฟวันนี้ผมจะใช้ สอง ดวง เพราะว่าเราต้องการเคลียร์เงานะครับ เคลียร์ให้หมดเลย แล้วก็ใช้เป็นไฟที่มีกำลังไฟแรงนิดนึงเผื่อเราต้องใช้รูรับแสงที่ค่อนข้างแคบนะครับ เอฟ สี่ ขึ้นไป เอฟ ห้า เอฟ หก อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้สินค้า product ของเราเนี่ยชัดทั้งภาพเลย วันนี้เราเลือกใช้ไฟเป็นของ Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ สอง ดวงนะครับ เป็นไฟที่ราคาถูกแต่ว่าให้ความแรงไฟค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัว softbox นะครับ วันนี้ softbox ของเราเนี่ยใช้เป็นแบบ lantern นะครับ เราไม่ได้ใช้เป็นแบบ parabolic หรือว่าโดมทรงกรวยนะครับ เพื่อให้แสงที่สว่างกระจายแล้วก็สม่ำเสมอนะครับทำให้ลบเงาได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยเงาทางด้านซ้ายทางด้านขวาอะไรเงี้ยมันจะน้อยมากๆ ถ้าเกิดเราใช้เป็น softbox แบบ lantern หรือว่า softbox แบบซาลาเปานั่นเองนะครับ ก็ทั้งสองดวงเนี่ยติด softbox แบบ lantern เลยนะครับ วันนี้ที่เราถ่ายคือใช้ไฟต่อเนื่องถ่ายนะครับ ไม่ได้ใช้แฟลชณปัจจุบันนี้นะครับ การใช้ไฟต่อเนื่องถ่ายสินค้าเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆเลย เพราะว่ามันเห็นแสงได้ค่อนข้างเคลียร์เลย เห็นแสงตรงนั้นถ่ายตรงนั้นเรารู้เลยว่าแสงจะออกมาเป็นยังไงนะครับ คนเลยนิยมใช้ไฟต่อเนื่องนะครับ มาถ่ายสินค้ากันนะณยุคสมัยนี้นะครับ อันนี้คือไฟนะครับที่เราใช้ต่อมาก็คือตัวกล้องนะครับ กล้องของเราในวันนี้เราจะใช้เป็นกล้อง compact นี่เป็นตัว Sony แซด วี หนึ่ง นะครับนี่ ซี วี วัน นะ ตัวนี้ถ่ายภาพได้คมมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบาตัวเล็กนะครับ ไม่ต้องซื้อเลนส์เปลี่ยนด้วย เพราะว่ามันสามารถซูมได้นะครับ อ่ะ อันนี้นะตัวกล้องของเรา แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังตรงนี้ ทางด้านหลังนะครับก็จะมีตัวฉากสีขาวติดเข้ากับตัวขา C-stand แบบนี้นะครับ ติดมาให้มันเป็น slope นะครับ แล้วก็ตัว product ของเราเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดแสงว่าผมวางตำแหน่งไฟไว้ตรงไหนบ้างนะครับ วันนี้คลิปง่ายๆสั้นๆ ใครๆก็ทำได้ครับ มือใหม่ก็ทำได้ ตรงนี้เป็นฉากอยู่แล้วนะครับ เราจะส่องไฟเนี่ยมาจากทางด้านซ้าย แล้วก็ทางด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟดวงเดียวก่อนนะ ถ้าเกิดไฟดวงเดียวนะครับ ผมส่องเข้ามาแบบนี้ อันนี้คือแบบไฟดวงเดียว แล้วผมก็เปิดแสงครับ โอเค อันนี้ผมเปิดแสงแค่ทางเดียวนะครับ ผมปิดไฟตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูว่าถ้าเกิดเรามีไฟแค่ฝั่งเดียวนะครับ มันก็จะมีเงาทางด้านนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มันจะมืด เวลานำไป die cut ต่อเนี่ย มันก็ยากนะครับ อันนี้เหมาะกับการถ่าย product สวยๆ มากกว่าถ่ายแล้วก็แต่งสีแต่งแสงเพิ่มนะครับ แต่ว่าสำหรับงานนำรูปภาพต่างๆเนี่ยไป die cut เพื่อลงสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ เราต้องการแสงที่สม่ำเสมอเงาน้อยๆนะครับ เพื่อเวลานำไป die cut เนี่ยมันจะง่ายต่องานของการ die cut มากๆเลยนะครับ อันนี้ไฟดวงเดียว ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ทางด้านหน้าล่ะ ไฟดวงเดียวส่องมาจากทางด้านหน้าแบบนี้ทางด้านหน้าตรงของตัว product นะครับ จริงๆมันก็ค่อนข้างเคลียร์นะ แต่ว่าเรื่องของเงาสะท้อนเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด product ของเราเนี่ยเป็นพวกวัสดุมันวาวนะครับ นี่เห็นไหมว่ามันจะมีเงาสะท้อนของทาง product มาเวลาเราถ่ายจากทางหน้าตรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ไฟสองดวงเพื่อหลีกเลี่ยงเงาสะท้อนแบบนี้ ผมจะนำไปไว้ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ นะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ ทำไมถึงต้องตั้งสูง เพราะว่าพอเราตั้งต่ำแบบนี้ สังเกตที่ตัว product ของเรานะครับ มันเป็นขวดมันวาว นี่มันจะมีเงาขาวๆตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นผมจะ นำไฟเนี่ยขึ้นไปสูงหน่อย แล้วก็เปิดไฟแรงนิดนึงนะครับ เพื่อทำให้ตัวเงามันหายไปเห็นไหม เงาสีขาวมันหายไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเราตั้งใกล้ปุ๊บ นี่เงาสีขาวครับ เงาสีขาวเนี่ยมาเลย เวลานำไปไดคัตนะครับ มันก็จะมีเงาของไฟเนี่ยสะท้อนติดเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้น ผมจะตั้งสูงหน่อยแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟแรงเอานิดนึงนะครับ สังเกตว่ามันจะมีเงาตรงนี้นะครับ มันจะมีเงา แล้วก็แสงเนี่ยจริงๆได้แล้ว แต่ว่ามันมีเงา เรามาดูไฟดวงที่สองนะครับ เราก็ตั้ง ตำแหน่งเดียวกันเลย คล้ายๆกันเลย แบบนี้ครับ เปิดปุ๊บ แค่นี้นะครับ แสงเริ่มเคลียร์ แต่ว่าเหมือนเดิมตั้งต่ำๆแบบนี้นะครับ คือเห็นไหม มันจะมีเงาสีขาวๆตรงนี้สะท้อนเป็นเงาของไฟ ผมปรับกล้องนี้ก่อน พอเปิดไฟมันสว่างนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะตั้งขึ้นไปให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน เพื่อ หลีกเลี่ยงเงาขาวสะท้อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีเงาไฟนะครับ สะท้อนอยู่บนขวดแก้วขวดนี้แล้ว คือเราตั้งสูงกว่านิดหนึ่งมันจะได้ไม่สะท้อนนะครับอ่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมในการถ่ายนะครับ ผมจะถ่ายมุมประมาณเนี้ย เหนือ product ของเรานิดหนึ่ง อันนี้คือขอบขาวหมดเลย คือแสงเนี่ยค่อนข้างที่จะมาสม่ำเสมอมากๆ เพราะฉะนั้นเซตเนี้ยถ้าเกิดใครถ่ายฉากสีขาวเพื่อถ่าย pack shot สินค้าไป die-cut ต่อ หรือว่าจะลงใส่ตัวหนังสือต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากขาวก็ได้ หรือว่าจะเป็นฉากสีสีก็ได้ หรือว่าจะใช้เอาไว้ถ่าย product shot เลยก็ได้นะครับ แบบไม่ได้ die-cut เนี่ย แสงเนี้ยเป็นแสงที่ค่อนข้างเคลียร์มากๆ สามารถใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายแล้วก็ลอง die-cut ดูว่ามันจะ die-cut ง่ายแค่ไหนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นสีสีแบบเนี้ยค่อนข้างโอเคนะ แต่ถ้าเกิดเป็น product ที่เป็นสีขาวมันค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดเป็นสีขาวก็อาจจะใช้พื้นหลังเนี่ยที่เป็นสีอื่นแตกต่างกันนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวเนี่ยมันสามารถถ่ายกับตัว product ได้หลากหลายสีเกือบทุกสีได้เลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ die-cut ง่ายครับ บางทีเราอาจจะอยากถ่ายแบบมีเงานิดนึงนะครับ เงาสะท้อน ผมจะใช้แผ่นกระจกแบบนี้ วางลงไปที่ตัว product ปึ๊บเอารองไว้ แค่นี้ก็จะมีเงาสะท้อนแล้วนะครับ เงาตูดขวดทำให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะ และที่ผ่านไปนะครับก็คือวิธีการจัดแสงถ่าย pack shot สินค้าเพื่อนำไป die-cut ต่อนะครับ ด้วยฉากสีขาวเนี่ยจัดแสงง่ายมากๆเลย จริงๆแล้วการจัดแสงแบบนี้สามารถที่จะใช้กับฉากสีอะไรก็ได้นะ หรือว่าเราจะถ่ายพวก product เลยก็ได้ที่ไม่ได้นำไป die-cut คือจัดแสงถ่ายแสงเคลียร์นะครับ ด้วยอุปกรณ์เซตนี้สามารถถ่ายออกมาได้แสงเคลียร์แล้วก็ล้มเงาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการจัดไฟแบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาของผมนะครับ สวัสดีครับ